ครับ วันนี้มาชมพระสมเด็จวัดเกศไชโยนะครับ พิมพ์6ชั้นอกตัน จะให้ดูลักษณะพิมพ์พระที่ผม พอมีนะฮะ ไม่รู้ว่ามีกี่บล็อกแต่ผมว่ามีประมาณ เท่าที่ผมมีนี่ประมาณความต่างกันนะฮะของพิมพ์พระ6ชั้นอกตัน ที่ทันยุคนะฮะลักษณะพระ ก็จะมี ความแตกต่างกันนิดหน่อยนะฮะลักษณะพิมพ์พระ บล็อก6ชั้นอกตันนะครับ บล็อกแรกก็จะเศียรพระจะโต หน่อยนะฮะ อันนี้ น่าจะเป็นบล็อกเดียวกัน พิมพ์6ชั้นอกตัน2องค์ล่างนี่น่าจะเป็นอีกบล็อกหนึ่ง จะมีความต่างกันนิดหน่อยที่เศียรพระอันนี้จะเล็กคอจะยาวเล็ก องค์จะ ต่างกันที่เศียรพระนะครับ หรือว่าแล้วก็เนื้อหามวลสารก็จะต่างกันนิดหน่อยแกร่งแก่ปูนนึกนุ่ม องค์แรกจะแกร่ง แก่ปูนนะฮะออกเบาๆองค์ที่สองจะนึกนุ่มออกกายศาสตร์มีน้ำมันตังอิ้ว องค์ที่สามนี่ก็จะแกร่ง เนื้อกายศาสตร์แต่แกร่งมีมวลสารเยอะแต่แกร่งนะฮะ องค์ที่สี่นี่ก็ หนึกนุ่มมีน้ำมันตังอิ้วแต่แกร่งเหมือนกัน องค์ที่ห้าก็แกร่งนะฮะเป็นอีกพิมพ์หนึ่งบล็อกหนึ่ง6ชั้นอกตันแต่คนละบล็อก ลักษณะเนื้อก็ต่างกันนิดหน่อย เดี๋ยวมาไล่ดูทีละองค์เลยนะครับ องค์แรกนี่ก็จะ เป็นบล็อกที่ลักษณะล่ำกว่า ทุกบล็อกนะ ที่ผมมี 2-3 บล็อก เศียรพระจะโต6ชั้นอกตันองค์นี้เนื้อแกร่ง แก่ปูน ผิวพระก็จะไม่เรียบนะครับ อันนี้เป็นพระไม่ได้ใช้งานพระเก่าเก็บ มีการงอกของแคลไซต์อันนี้ได้เช็ค 1600x ทุกองค์ ดูความเก่าดูมวลสารนะ อันนี้ก็จะอ่อนมวลสารหน่อยแก่ปูน พิมพ์พระนี่มีเอกลักษณ์6ชั้นอกตันวัดเกตเนี่ย ตรงนี้ก็จะเอียงๆหน่อยนะเศียรพระ ที่เหลือก็จะคล้ายๆกัน เข่าด้านขวามือองค์พระ ก็จะยกหน่อย องค์นี้ ครับ ฐานจะคมชัด พระจะไม่มีการฝนขอบข้างนะพระลักษณะพระที่ทันยุค ไม่มีฝนขอบข้าง ก็จะมีความเก่า อีกแบบนึงนะ ความเก่า ของเนื้อแกร่ง อันนี้พระเก่าเก็บวางไว้ในตลับ ก็จะเห็น การงอกของผิวการยุบ เนื้อแกร่งก็งอกนะฮะ แคลไซต์เป็นแคลเซียมคาร์บอเนต ก็จะสังเกตได้ถ้ามีประสบการณ์ในการส่อง ก็จะเห็นมวลสารบ้าง เศษพระกำแพง ก็จะมีน้อยนะฮะวัดเกต ส่วนใหญ่ก็จะบดละเอียด ไม่ค่อยชิ้นโต เนื้อแกร่ง พิมพ์นี้จะล่ำสุดนะครับ บล็อกนี้ องค์ที่สองนะครับ นี่ก็เนื้อแกร่ง แต่มีมวลสารมีเม็ดขาว เอกลักษณ์ จะเอียงๆนะฮะ เศียรพระตรงคางจะเอียงๆขึ้น จะมีความไม่เรียบ เป็นรอยเหมือนเนื้อๆนะฮะ อยู่ที่ขั้นตอนการผลิต ในยุคนั้นนะครับ พระก็จะไม่เรียบ อันนี้จะหนาหน่อยเพราะว่า คน กดพระก็อาจจะเนื้อมันเกินเยอะก็ไม่ได้เอาออกนะฮะ น่าจะประมาณนั้น ก็เลยลักษณะ ก็จะเห็นมวลสาร เศษพระกำแพง กวดเทา เศษพระกำแพง อันนี้มวลสารเยอะหน่อยองค์นี้ ก็จะเห็นกวดเทา กวดเทาก็มาจากพระเนื้อดินนะฮะ ไม่ได้ตั้งใจใส่ตามที่ผม มีหลักฐาน พระเนื้อดิน พระกำแพงที่มีกวดเทา จากประวัติสมเด็จโตก็อาจจะผสม พระผงสุพรรณ พระรอด พระนางพญานะ เพราะว่ามีตำราของ ท่านตำรวจ ท่านก็มีหลักฐานว่าสมเด็จโตท่านได้ทำพระเนื้อดิน ในยุคสมเด็จโตก็มีที่ท่านได้ทำเลียนแบบ แต่ท่านได้เอาพระเนื้อดินเก่าที่พบตามกุเอามาผสมนะ กวดเทากวดขาวก็เลยมาจากพระเนื้อดิน อาจจะมาจากพระนางพญา แต่ผมมีพระกำแพงให้เห็นหลักฐาน ที่มีกวดเทากวดขาว กวดสีต่างๆนะฮะ บางคนก็เรียกพระธาตุ อันนี้ดูความเก่านะครับ เนื้อแกร่ง มีการงอกของผิวนะ อันนี้ความไม่เรียบเนี่ย ถ้าส่องด้วย 1600x ก็จะเห็น แคลไซต์งอก เห็นมวลสารชัดเจน อันนี้ทำปลอมไม่ได้ครับ อันนี้ความเก่าธรรมชาติ อันนี้มวลสารเยอะแต่เป็นพระเนื้อแกร่ง น้ำมันตังอิ้วก็แห้งหมดละ น่าจะเป็นยุคแรกๆของวัดเกต ไม่มีฝนขอบข้างนะครับ องค์ที่3ก็จะเป็น เนื้อหนึกนุ่มออกกายศาสตร์หน่อยๆนะครับ พระอายุได้อายุ ตามประวัติศาสตร์ก็จะมี ทุกอย่างตามตำรานะฮะ คาบไขพระความเก่าน้ำมันตังอิ้ว อันนี้พระไม่ได้ล้างเดิมๆนะครับ ความไม่เรียบเนี่ยผิวพระที่งอกที่ยุบย่น ความเก่าธรรมชาติ เลียนแบบยากนะครับ อันนี้เกษตรพระกำแพงแดงๆสีแสด อันนี้เช็ค 1600x ทุกองค์แล้วนะครับ ก็จะเห็นคราบไขน้ำมันตังอิ้วมาที่ผิวพระที่หนึกนุ่มนะ เนื้อหนึกนุ่มคือมีมวลสารที่เป็นพวกอินทรีย์สารเนี่ยเยอะ อันนี้จะสวยงาม ทุกคนอยากได้แต่พระอย่างนี้ เนื้อแกร่งไม่ค่อยมีใครอยากได้ อยากได้เนื้อหนึกนุ่ม เนี่ยมวลสารเยอะพระองค์เนี่ย เศษพระกำแพงเห็นไหมครับ เนื้อหนึกนุ่ม มวลสารสีเหลือง คล้ายกายศาสตร์อันนี้ เนี่ยสีเขียว นี่พระแท้ทันยุคจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ไอ้ที่ขาวๆผิวตึงๆไม่มีหรอกความเก่า มันจะถึง150ปีไหมครับ เพื่อนๆคิดว่ายังไง พระเก่ามันก็ต้องมีร่องรอยความชำรุด ความยุบย่น ยกเว้นเนื้อแกร่งนะฮะ ที่ไม่ค่อยมีอะไร ถ้าไม่ได้ใช้งาน นี่ก็จะเห็นมวลสารนะ มวลสารตามตำรามีครบ ถ้าพระทันยุคอะ ความเก่าได้ มันก็จะเข้าตำราทุกอย่างฮะ มีมวลสารตามตำราที่บันทึกไว้ ตำราที่น่าเชื่อถือนะครับ ตามประวัติศาสตร์ ท่านก็จะเห็น คือเนื้อหนึกนุ่มเนี่ย จะมีการชำรุดง่าย เพราะว่ามีมวลสารที่ไม่แกร่งนะ ทำให้พระชำรุดได้ง่าย อันนี้คือเหตุผลที่พบได้น้อย เพราะผู้สร้างก็ต้องอยากให้พระทนทาน หลังๆก็เลยมีแต่พระเนื้อแกร่ง คนก็ไม่นิยมนะนี่มวลสารเม็ดเขียวเม็ดเหลือง น้ำมันตังอิ้วเก่า อย่างนี้ทำปลอมไม่ได้หรอกครับ ในระดับ 1600 ก็เห็นชัด การงอกของผิวก็ปลอมไม่ได้แน่นอน อันนี้ระดับตาเปล่า ก็จะปลอมได้แค่พิมพ์ทรงที่เลียนแบบ พระไม่ถึงยุคก็จะพิมพ์ ผิวพระก็จะตึงนะฮะ ไม่มีร่องรอยยุบย่น แยกแบบนี้ การงอกของผิว การยุบ การเหี่ยวย่นของมวลสารอะไรพวกนี้ น้ำมันตังอิ้วก็ทำได้ไม่เหมือนนะ พระสมเด็จส่วนใหญ่ยุคปลายๆ ก็จะมีน้ำมันตังอิ้ว พระหนึ่งนุ่มก็จะเก็บน้ำมันตังอิ้วได้ดี ผิวก็จะมีนะครับ องค์นี้สวย เนื้อสวย ทุกคนก็จะชอบประมาณนี้ พระเลียนแบบก็ทำได้ไม่เหมือนนะ ผิวตึง โดยเฉพาะเกศชโยจะมีพระ เลียนแบบที่นานมาก ตั้งแต่ปี 2500 2490 นะฮะ ตามประวัติเซียนรุ่นเก่าบันทึกไว้ มีพระปลอมออกมาแล้วนะครับ อันนี้อีกองค์นะฮะ เป็นอีกบล็อก 6 ชั้นอกตัน แต่น่าจะเป็นอีกบล็อกหนึ่ง เพราะเศียรพระจะไม่เหมือนกัน เศียรพระจะเล็ก ลักษณะ ก็จะเห็นความเก่า อันนี้เนื้อแกร่งหนึกนุ่ม แก่ปูน แต่มีน้ำมันตังอิ๋ว ลักษณะพระ ด้านหลังเป็นรอยพระที่ทับกันในกุ อันนี้ทางข้อสันนิษฐานของผมนะครับ พระวัดเกตฝากกุได้ไม่กี่สิบปี พระก็แตกกุนะครับ 2430 พอพระประธานที่ฝากกุไว้ในโบสถ์วัดเกตชโยนะพังทลายลงมา อันนี้ร่องรอยพระที่ทับกัน ก็จะเป็นรอย อันนี้พระเก่าเก็บไม่ได้ใช้งานไม่ได้ล้าง ก็จะเห็นคราบความเก่าน้ำมันตังอิ้ว ขาวๆนี่คือแคลไซต์นะผิวพระที่เปลี่ยนในระดับตาเปล่า แต่แคลไซต์ก็จะเปลี่ยนทั่วองค์อะแต่ที่ขาวๆระดับตาเปล่าเห็นนี่ก็คือ แคลไซต์เปลี่ยนเป็นแคลเซียมคาร์บอเนต ก็จะเป็นฟูเหมือนฟองเมฆ เหมือนปุยเมฆ อันนี้ความยุบย่น นะครับ เห็นความเก่าธรรมชาติ คมนะ ชัด พระที่ทันยุคสมเด็จนะจะคมชัด เส้นสายจะคมชัด ไม่มีฝนขอบข้างนะครับ ทุกองค์ไม่เคยมีฝนขอบข้างเลยครับ ที่ผมมี ก็ให้เพื่อนๆใช้ วิจารณญาณดูแล้วกันนะครับ นี่ความเก่าธรรมชาติ ไม่มีใครปลอมได้แบบเนี้ย รอยยุบย่นรอยแตก ก็จะเห็นมวลสาร มีบ้างเศษฝากำแพง ที่สำคัญนี่มีรอยพระทับกัน รอยพระทับกันในกุชัดเจน มีรอยลงรักแต่หลุดล่อนนะฮะรักแดงยังเหลืออยู่สีเรื่อยๆเนี่ย เป็นรอยลงรัก อีกองค์นะอีกบล็อกหนึ่ง ก็จะมีเหมือนกันความเก่าให้เห็นนะความไม่เรียบ การสึกก่อน อาจจะโดนน้ำโดนอะไรนะในกุ แต่ ฝากกุได้ไม่กี่สิบปีนะพระเกศเกต พระถึงหายากว่าแต่กุมานาน แต่กุมา100 กว่าปีแล้ว ก็จะอยู่เป็นลังๆเป็นที่ๆแล้วแต่โชคใครจะเจอ นี่ความหนึกนุ่มความเก่าธรรมชาติ สีชมพูเรื่อยๆนี่คือคราบลักแดงจีนนะฮะมันหลงเหลืออยู่ ลักก็จะมีสีใกล้ๆกันนะฮะ การยุบย่นการงอกของผิว ถ้าขยาย 1600x ก็จะเห็นชัด องค์นี้ก็จะมีรอยพระด้านหลัง น้ำมันตังอิ้วมวลสารกวดเทา ไม่ได้ฝนขอบข้างไม่มีฝนขอบข้างนะครับ